เขาก็จะมีความมีชีวิตอมตะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ตายเนี่ยเธอจะสามารถฟื้นขึ้นมาใหม่ได้ แต่มันมีข้อแม้นะก็คือว่าเธอเนี่ยจะสูญเสียความทรงจำคือคนจำนวนมหาศาลน่ะเขาดูและเขาชอบมาแล้ว เออทำไมเราถึงไม่อยากลองเรื่องนี้อืม สวัสดีครับผม GOSSIPGUN ครับ ใช่ก็ติดตามเรื่องราวของภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์มาโอ้โห ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ แล้วก็เคยมีตำแหน่งเป็นแฟนพันธุ์แท้หนังผีด้วยอ่าได้ดูกันหรือเปล่า เวลาดูหนังแล้วเรารู้สึกชอบหนังอ่ะพอชอบหนังปุ๊บเราอยากจะบอกต่อ แล้วเรารู้สึกว่าหนังหรือซีรีส์แต่ละเรื่องเนี่ยครับมันมีกลุ่มคนดูของมันเองเนอะต่อให้หนังที่แย่ที่สุด มันก็มีคนที่ต้องชอบหนังเรื่องนี้หรือต่อให้หนังที่ได้รางวัล มันก็จะมีคนดูบางกลุ่ม ซึ่งเราอยากจะบอกว่าหนังแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับมันเหมาะกับใครเฮ้ยถ้าคุณชอบเรื่องนี้คุณไปดูเรื่องนี้สิมันเหมือนกับเป็นการแบบแชร์ของดีแก่เพื่อนๆแก่คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปเย่เจ้าหุบเขาเฟิงหวาเป็นหมอเทวดาหนุ่มที่มีชื่อเสียงในยุทธภพวิชากระบี่เลิศล้ำวิชาแพทย์เหนือชั้นยิ่งกว่า
วันนี้เป็นวันที่ข้าเย่ซีบำเพ็ญเพียรสำเร็จเป็นผู้น้อยสมคนในที่สุดก็ได้ออกมาดูโลก ไม่รู้ว่าแถวนี้มีที่ไหนน่าสนุกบ้างนะ
จอมยุทธ์บูลิ้มเนี่ยตั้งแต่แรกเลยนะครับพอรู้เรื่องเนี่ยฟังชื่อก่อนตอนแรกเราก็นึกว่ามันจะเป็นแบบโหแอคชั่น เดือดๆเนอะเพราะเป็นจอมยุทธ์บูลิ้มแต่ปรากฏว่ามันมากกว่าแอคชั่นครับมันกลายเป็นซีรีส์ที่มีความครบรสอะมันมีทั้งตลกมีทั้งความโรแมนติกกลายเป็นว่าต่อให้คนที่ไม่ได้ชอบแอคชั่นสามารถดูได้หมดเพราะมันมีความสนุกในหลายๆแบบเป็นซีรีส์ที่ดูได้ทั้งครอบครัวคือจริงๆจอมยุทธ์บูลิ้มเนี่ยอันดับแรกก่อนอื่นมันเป็นนิยายขายดีมาก่อนเนอะเพราะนั้นเราก็การันตีได้ว่าตัวพล็อตตัวเรื่องเนี่ยมันต้องมีความน่าสนใจแน่นอนเพราะว่าถ้ามันไม่เจ๋งพอมันกลายมาเป็นซีรีส์ไม่ได้หรอกอ่าทีนี้พอมาเป็นซีรีส์ปุ๊บเนี่ยเราก็เลยลองดูเปิด อี พี แรกดูก่อนปรากฏว่าตอนแรกเนี่ยก็อยู่หมัดเหมือนกันนะสิ่งที่ชอบที่สุดนะครับของจอมยุทธ์บูลิ้มคือมันเดินเรื่องเร็วมาก สำหรับใครที่ชอบซีรีส์ที่ ไปไวฉับไวเนอะน่าจะชอบเพราะบางเรื่องเนี่ยกว่าจะเข้าเรื่องกว่าจะแนะนำพระเอกนางเอกกว่าพวกเขาจะเจอกันเรือแล่นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่เรื่องนี้ครับเปิดมาซีรีส์แรกปุ๊บจะรู้สึกได้เลยว่าเรือแล่นเราจะชิปคู่นี้ได้อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันทุกอย่างมันเข้าเร็วแนะนำเร็วเข้าปมเร็วปุ๊บเนี่ยมันทำให้ฮุกคนดูได้ง่ายครับนี่เป็นซีรีส์ที่ ทันใจคนรุ่นใหม่แน่นอน สิ่งที่สำคัญมากในซีรีส์พวกนี้เนี่ยก็คือเคมีเนอะสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเจ๋งมากก็คือเคมีของพระเอกกับนางเอกนางเอกเนี่ยเขาจะเป็น character ที่มีความแบบแก่นแก้วหน่อยอ่าเป็นแบบธิดาเป็นเทพธิดาเป็นโสมแล้วก็ขึ้นมาบนโลกมนุษย์เขาก็ explore โลกมนุษย์เนี่ยก็จะมีความแก่นแก้วอยากลองนู่นนั่นนี่ส่วนพระเอกเนี่ยความที่เขาเป็นหมอเทวดาเนอะเขาก็จะมีความแบบนิ่งๆเท่ๆเงียบๆหล่อๆของเขาแต่ว่าพอสองคนที่เป็นสองขั้วมาเจอกันเนี่ยครับมันกลายเป็นว่าเฮ้ยมันเป็นขั้วมันเป็นเคมีที่มันพอดีอะไม่อยาก spoil แต่บอกเลยว่าแค่ซีนแรกๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าคู่นี้เขาน่ารักกันจังแล้วความน่ารักนี้เนี่ยมันอยู่ต่อไปตลอดทั้งเรื่องอ่า จุดเด่นของเรื่องนี้ก็คือว่าส่วนตัวครับจะชอบพล็อตและปมและเส้นเรื่องมากซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเขาได้วางข้อแม้ต่างๆไว้ค่อนข้างเยอะอย่างตัวนางเอกเนี่ยครับตัวนางเอกเนี่ยเขาเป็นเทพธิดาเป็นภูตโสมมาก่อนนะครับเขาก็จะมีความมีชีวิตอมตะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ตายเนี่ยเธอจะสามารถฟื้นขึ้นมาใหม่ได้ แต่มันมีข้อแม้นะก็คือว่าเธอเนี่ยจะสูญเสียความทรงจำเพราะฉะนั้นซีรีส์ก็จะเริ่มเล่นสนุกเรื่องนี้แล้วทุกครั้งที่นางเอกตื่นขึ้นมา ก็จะจำอะไรไม่ได้คนดูก็จะได้ลุ้นตามค่ะว่าเอาแล้วเธอจำไม่ได้แล้วเธอจะเจอไหมว่าตกลงตัวเองเป็นใครจะไปล้างแค้นคนที่ฆ่าเธอยังไงในขณะเดียวกันฝั่งพระเอกเนี่ยเขาก็มีปมของเขาต่อให้เป็นหมอเทวดาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่เขาก็โดนคำสาปก็คือเขาไม่สามารถแสดงออกซึ่งความรักได้ ต่อให้ชอบใครมากที่สุดก็เป็นปมที่ นั่นไม่ได้เพราะนั้นเวลาคนดูลุ้นน่ะมันก็จะลุ้นต่อว่าเอานางเอกก็ปมแรงพระเอกก็ปมแรงแล้วสุดท้ายไอ้ปมพวกนี้เนี่ยมันจะไปคลี่คลายตรงไหนหรือว่าก่อปัญหาต่อในอนาคตก็ได้คือรู้สึกว่ามันมีการสร้างเรื่องเพื่อให้ อี พี ต่อไปอ่ะมันได้ลุ้นตลอดอะค่ะว่าเอ้ยปมนี้อ่ะปมนี้คลายแล้วอ้าวอีกปมนึงยังไม่คลายระหว่างทางอ้าวมีปมใหม่มาอีกแล้วอ่าเพราะฉะนั้นตลอดทั้งซีซั่นนี้ครับตลอดทั้งเรื่องนี้เนี่ยมันมีอะไรให้ตามตลอดเวลา ตัวนางเอกเนี่ยครับคือถึงขั้นต้องไป search เราก็ไปดูในเว็บไซต์ปรากฏว่าตัวจริงของเขาเนี่ยที่ไม่ใช่ร่างแบบในหนังยุทธภพแบบนี้นะครับน่ารักมากน่ารักมากก็คือน่ารักไม่แพ้กับในเรื่องเลยพระเอกก็เหมือนกันทำให้สองตัวละครนี้เนี่ยความที่เขาน่ารักทั้งคู่มันมีความน่ามองหน้าตามครับมันทำให้ซีรีส์เรื่องนี้กลายเป็นซีรีส์ที่ดูแล้วมันเจริญหูเจริญตาอ่าคือตัวแบบตัวละครก็หล่อสวยไปหมดแถม background ภาพข้างหลังเนี่ยครับ คือด้วยความซีรีส์จีนเนี่ยมันจะมี เอกลักษณ์บางอย่างเนอะ พอยิ่งเป็นซีรีส์กำลังภายในมันจะมีความสีลูกกวาดบางอย่างอ่ามันเป็นเอกลักษณ์ที่ซีรีส์จีนแบบแฟนตาซีนิดๆจะทำมันก็เลยดูกลืนดูเข้ากันดูน่ามองไปหมดเลยครับคือมันเป็นซีรีส์ที่เหมาะกับการที่ใครที่ว่างสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์อ่ะสามารถเปิดดูแล้วสองวันจบได้แล้วจะเป็นเสาร์อาทิตย์ที่ ยิ้มตลอดเวลาแน่นอน คืออันนี้แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ถ้าคนที่ชอบแบบหูฟังภาษาจีนได้หรือว่าชอบความแบบต้นฉบับเนอะเวอร์ชันจีนเนี่ยก็เจ๋งในแบบของเขา แต่สำหรับคนไทยเนี่ยเชื่อว่าหลายคนชอบอรรถรสในการดูแบบไทย ซึ่งเสียงไทยเนี่ยบางทีมันก็จะเสริมความสนุก ขึ้นไปอีกแบบหนึ่ง มันอาจจะไม่ใช่แบบ คือจีนสนุกแบบหนึ่งแล้วอะแต่ทุกครั้งสังเกตไหมเวลาฟังเสียงไทยอะเฮ้ยสนุกกว่าว่ะ เปิดเทียบกันสนุกกว่า แล้วเหมือนกับว่าเราไม่ต้องจดจ้องกับการอ่านซับเราก็จะได้ดูอะไรอย่างอื่นในจอได้แบบเต็มที่อะเฮ้ยดูหน้าพระเอกไปเลย ไม่ต้องแบบพระเอกซับพระเอกซับพระเอกซับมันสามารถดูได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพากย์ไทยเนี่ยน่าสนใจครับ แล้วก็ของ MONOMAX เนี่ยเขาทีมพากย์ original ดีอยู่แล้ว เชื่อว่าเวลาดู MONOMAX อ่ะมันจะลื่นไหล เพราะว่าพากย์ไทยเนี่ยมันครบทุกตอน คือดูแล้วแบบต่อได้ทีเดียวเลยครับ อย่างที่บอกไปเนี่ย สุดสัปดาห์เนี่ยไม่เกินจริง คือเราก็ดูแล้วเราก็สงสัยนะว่าเราอะนี่เราเพ้อไปคนเดียวหรือเปล่า เราชอบไปคนเดียวไหม ปรากฏว่ามันมีไปดูตามเว็บไซต์ของจีนนะครับ มันไปอยู่อันดับหนึ่งของชาร์ตยอดนิยมแบบหลายชาร์ตเลยอะ่ะ มันก็จะมีแบบชาร์ตความนิยมก็ขึ้นอันดับหนึ่งมาแล้วนะครับ แล้วก็มันจะมีชาร์ตแบบที่ชอบตัวละครเนี่ยเขาก็โหวตตัวละครในเรื่องนี้ให้ขึ้นอันดับต้นๆเหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ แอบสะดุดแล้วก็ลองไปดูมาคือเรื่องเพลง เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่เพลงประกอบอะ เพราะ แล้วก็เห็นว่าก็ขึ้นชาร์ตเหมือนกัน อาจจะเข้าไปดูยากนะครับ ด้วยความที่แบบเราไม่ได้เชี่ยวชาญซีรีส์จีน แต่เราก็อยากรู้ว่าว่ามันคืออะไรอะครับ ก็ไปเจอว่าอ๋อโอเค มันเป็นซีรีส์ที่คนจีนการันตีมาแล้วว่าพวกเขาชอบกัน พวกเขาดูกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีคนกลุ่มใหญ่จีนไม่ใช่เล็ก ๆ นะ คือคนจำนวนมหาศาลน่ะเขาดูและเขาชอบมาแล้ว เออทำไมเราถึงไม่อยากลองเรื่องนี้ อืม เรื่องนี้มันเป็นซีรีส์ที่หนึ่งก็คือทั้งฮาทั้งน่ารักอะครับ มันเป็นซีรีส์ที่ดูไปแล้วก็อมยิ้มไปตลอดอะในสภาพภาวะแบบนี้เนอะดูไปโอ้แบบทุกอย่างก็เครียดเดี๋ยวมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อีก เราอยู่บ้านนะนิ่งๆ ดูไปยิ้มไปกับเรื่องนี้ อันแรกก็คือทั้งฮาทั้งน่ารัก สองก็คือเป็นซีรีส์ที่พระเอกนางเอกสวยหล่อและเคมีเข้ากันมากๆครับอืมคือพอเคมีมันเข้ากันตั้งแต่แรกปุ๊บเราก็อยากตามพวกเขาต่อ และสุดท้ายก็คือเป็นซีรีส์ที่มันมีพล็อตมีปมที่สนุกเข้มข้น มีอะไรให้ลุ้นตั้งแต่ อี พี แรกจนกระทั่งตอนสุดท้าย เพราะฉะนั้นเราจะไม่ทิ้งเรื่องนี้ระหว่างทางแน่นอนครับสำหรับจอมยุทธ์บูลิมนะครับ เชื่อว่าใครที่เป็นแฟนซีรีส์จีนเนี่ยไม่พลาดหรอกดูไปแล้วใช่ไหมล่ะ แต่ใครที่อาจจะยังไม่แน่ใจหรือไม่ได้ติดตามนะครับ ลองเปิดโอกาสนี่เป็นอีกหนึ่งซีรีส์จีนที่มีอะไรที่น่าสนใจมากๆ แน่นอน production ดี ทุกอย่างออกมาสวยงาม พระเอกนางเอกนักแสดงหล่อน่าติดตาม และที่สำคัญคือมันมีปมให้ตามเยอะมากๆครับเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นครบทุกรสทั้งแอคชั่นทั้ง comedy ทั้งโรแมนติก น่าดูมากๆกับจอมยุทธ์บูลิมครับ